คุ้มเวอร์นะฮะเลอค่าดีงามมากๆเลยนะฮะกับเซตนี้ วันที่ 11-15 มิถุนายนนี้นะครับ คุณมีนัดกับ Estée Lauder ออนไลน์เพราะว่าเขามีโปรพิเศษนะครับ ฉลองนะฮะเนื่องในโอกาสครบรอบ 8 ปี esteelauder.co.th นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะฮะไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่ได้อยู่บ้านแล้วก็ช็อปออนไลน์ ดังนั้นขาช็อปออนไลน์เนี่ยนะครับรีบมามุงกันทางนี้นะฮะวงตัวแดงไว้บนปฏิทิน ตั้ง alarm ไว้บนมือถือ เพราะวันที่ 11-15 มิถุนายนนี้รับรองว่าคุ้มสุดๆ เชื่อชัย เรื่องความเลิศเรื่องประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Advanced Night Repair หรือ ANR จาก Estée Lauder เนี่ยนะครับคงไม่ต้องพูดกันเยอะ เพราะเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะรู้ถึงประสิทธิภาพความ Amazing ของ Skincare ในกลุ่มนี้ดีอยู่แล้วนะครับใครที่เป็นแฟนก็เชิญทางนี้เลยนะครับหรือใครที่กำลังลังเลเนี่ยเลิกลังเลได้เลยนะครับเพราะตอนนี้โปรโมชั่นดีงามมากๆเลย แต่อันดับแรกเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปช็อปออนไลน์ที่ esteelauder.co.th นะครับต้องไม่ลืมใส่โค้ดชัยชัวร์นะครับก็คือ SHAISURE นะครับเพราะเพียงแค่คุณใส่โค้ดชัยชัวร์นะครับคุณก็ได้รับไปเลยนะครับกับ Advanced Night Repair Intense Reset Concentrate 5 ml นะฮะมูลค่า 1,000 บาทเชื่อชัย เริ่มที่ Special Set กันก่อนเลยนะครับสำหรับเซต A นะฮะเซตนี้คุ้มมากคุณนะฮะเพียงคุณซื้อ Advanced Night Repair เซรั่มขวดนี้นะฮะ 30 ml มูลค่า 3,100 บาท คุณก็ได้รับเพิ่มไปเลยทันทีกับ Advanced Night Repair Eye Concentrate Matrix 15 ml มูลค่า 3,100 บาท เท่ากับสั่งซื้อขวดนี้ได้ขวดนี้เพิ่มขึ้นมาเลย 3,100 นะครับได้รับเพิ่มอีก 3,100 นะฮะเซต A เห็นไหมแค่เซต A ก็คุ้มแล้วอะ เซต B ก็ยิ่งคุ้มอีกนะฮะ ก็คือเพียงคุณสั่งซื้อ Advanced Night Repair Intense Reset Concentrate ขนาด 20 ml 3,900 บาท คุณก็ได้รับเพิ่มเป็น Advanced Night Repair Serum 30 ml 3,100 บาท อันนี้ก็คุ้มเลอค่าดีงามมาก ๆ เลยนะฮะ กับเซตนี้นะครับ ซึ่งจะบอกว่า Intense Reset Concentrate ขวดนี้เป็นเหมือนตัว SOS เลยคุณ ช่วยกู้ผิวเยียวยาผิวในชั่วโมงเร่งด่วนได้ดีมากนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครผิวแห้งลอกแพ้ผื่นแดงอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเอามาทานะครับจะช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีเช่นกันนะครับถ้าใครยังไม่เคยลองใช้ครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีมากๆที่คุณจะได้ลองนะครับเพราะเพียงคุณสั่งซื้อขวดนี้คุณก็จะได้ Advanced Night Repair Serum ไปด้วยเลยนะครับขนาด 30 ml 3,100 บาทลด ต่อมาเซต C นะครับ เป็นเซตของ makeup กันบ้างนะครับ ก็คือเพียงคุณซื้อรองพื้นในตำนานขวดนี้นะฮะ Double Wear Stay in Place Makeup ขนาด 30 ml 2,000 บาทนะครับ รับของขวัญเพิ่มไปเลย 3 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยนะครับ เป็นฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นนะครับ มาการอง Limited Edition ได้ไปเลยนะฮะ ฟองน้ำ 3 ชิ้นน่ารักมากคุณ แล้วก็ยังมี Pure Color Envy นะฮะ Mini Lipstick ไซส์แบบว่าพกพาน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ และชิ้นสุดท้ายที่คุณจะได้ไปนะครับ ก็คือ The Smoother Universal Perfecting Primer ขนาด 5 ml นั่นเอง ของขวัญ 3 ชิ้นนี้นะฮะมูลค่ารวมกัน 1,400 บาทเนี่ยคุณจะได้รับเพิ่มไปเลยทันทีนะครับ เพียงแค่คุณสั่งซื้อรองพื้นในตำนานขวดนี้ของ Estée Lauder นะครับ นั่นก็คือ Double Wear Stay in Place Makeup ที่เขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชียนะ ถ้าจะไม่ผิดทั้งในเรื่องของความ long lasting มีสีให้เลือกเยอะมากนะครับ แล้วก็ปกปิดดีเยี่ยมงานผิวอยู่ครบนะฮะ จะเป็นรองพื้นสูตรที่ให้ผลลัพธ์แบบ matte แต่ทีนี้เนี่ยถ้าใครนะครับชอบลุคที่แบบว่า dewy หน่อย มีความฉ่ำมีความ glass skin แนะนำให้เอาไปผสมนะครับกับตัว Advanced Night Repair Serum จะทำให้งานผิวที่ได้จะมีความฉ่ำน้ำนะฮะแล้วก็ดูชุ่มชื่นมากขึ้นเชื่อชัย เซต D นะครับ เพียงแค่คุณสั่งซื้อ Advanced Night Repair Serum ขนาด 50 ml 4,700 บาท คุณจะได้รับ Accessory แบบว่าน่ารักมาก ๆ นะครับ ไปตกแต่งตัวขวดแบบนี้นะฮะ ซึ่ง Accessory นี้เป็นรูปทรงบอลลูนน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ยังมีประโยชน์ด้วยนะคุณ เพราะว่าเปิดออกมา คุณสามารถเอาฟองน้ำรูปไข่ที่ใช้เกลี่ยรองพื้นนะครับ มาตั้งบนนี้ได้นะฮะ เห็นไหมไม่ได้น่ารักอย่างเดียวมีประโยชน์ด้วยนะ ฉะนั้นถ้าใครที่เป็นแฟนของ Advanced Night Repair Serum อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ คือยังไงก็ต้องใช้เนาะ อยากจะให้ซื้อขวดใหญ่ไปเลยนะครับ ก็คือขนาดไซส์ 50 ml นี้นะฮะ 4,700 บาท ซื้อไปเถอะขวดใหญ่นะครับ ถ้าใช้อยู่แล้วเชื่อชัย ต่อมานะครับเป็นส่วนของการ top up นั่นเองนะครับเพราะเชื่อว่าไม่มีใครซื้อน้อยอยู่แล้วนะฮะสำหรับแฟนเพจเชื่อชัยนะครับเริ่มจาก tier แรกนะครับก็คือเพียงคุณสั่งซื้ออะไรก็ได้ไม่มียอดขั้นต่ำนะครับรับไปเลยทันทีนะฮะ Perfectly Clean Foam Cleanser Purifying Mask ขนาด 30 ml เป็นทั้งตัวล้างหน้าทำความสะอาดผิว แล้วก็ยังเป็นมาสก์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าคุณใส่โค้ดชัยชัวร์ด้วย คุณก็จะได้รับ Advanced Night Repair Intense Reset Concentrate 5 ml 1,000 บาทเข้าไปด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการช็อปออนไลน์ทุกครั้งอย่าลืมใส่โค้ดชัยชัวร์นะครับ SHAISURE นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนะครับกับของขวัญดีๆ จาก Estée Lauder อย่างนี้นะครับ ทีนี้มา tier ที่ 2 ก็คือเมื่อคุณซื้ออะไรก็ได้นะครับ ครบ 4,500 บาท คุณจะได้ของเพิ่มขึ้นมาอีก 4 ชิ้น มูลค่า 3,100 บาท มีกระเป๋าใส่เครื่องสำอางแบบมินินะฮะ แล้วก็มี Advanced Night Micro Cleansing Foam ขนาด 15 ml มี Advanced Night Repair นะครับขนาด 7 ml แล้วก็ Advanced Night Repair Intense Reset Concentrate 5 ml แล้วคุณก็ยังได้ Advanced Night Repair Intense Reset Concentrate 5 ml เมื่อคุณใส่โค้ดชัยชัวร์มูลค่า 1,000 บาทอีก คุ้มเวอร์นะฮะ คุณเลเวลที่ 3 นี่คือสุดมากนะฮะ แนะนำว่าให้คุณซื้อให้ครบเลเวลที่ 3 ไปเลย จบๆนะฮะ เพราะว่าของขวัญมันคุ้มมากนะฮะ เพียงคุณซื้อครบ 6,500 คุณจะได้ของเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือ Perfectly Clean Foam Cleanser Purifying Mask ขนาด 30 ml อีก 1 ชิ้น Advanced Night Repair Serum นะฮะ ขนาด 7 ml เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีน้ำตบลูกรักของชัยเนี่ยนะฮะ ตัว Micro Essence อันนี้เนี่ยนะครับ ขนาด 30 ml แล้วก็มี Revitalizing Supreme Plus Global Anti-Aging Power Soft Cream 7 ml แล้วก็มี Revitalizing Supreme Plus Global Anti-Aging Power Eye Balm 5 ml แล้วก็ยังมีตัวครีมนะฮะ Revitalizing Supreme Plus Night Intensive Restorative Cream 15 ml นะครับ แล้วก็ยังได้ Pure Color Envy Lip Repair Potion 4.6 ml อ๋อ ยังมีกระเป๋าอีกค่ะคุณ อันนี้คือแบบว่าดูดีดูสวยงามนะ ใบเล็กใบน้อยนะครับเนี่ยใช้งานได้จริงด้วยนะครับ และต้องไม่ลืมใส่โค้ดชัยชัวร์นะฮะ SHAISURE ไปด้วยนะครับ คุณจะได้รับของขวัญรวมไปทั้งหมดเลยทั้งสิ้นเนี่ยตั้งแต่การเดินทางครั้งแรกเข้ามาจนถึงเลเวลที่ 3 เนี่ยคุณจะได้ไปทั้งหมด 14 ชิ้นนะครับ มูลค่ารวมกันทั้งหมด 11,500 บาท แล้วสุดท้ายถ้าคุณสวยด้วยและคุณไวด้วย คุณเป็น 300 ออเดอร์แรกนะฮะ คุณก็จะได้รับ Advanced Night Repair เป็นของขวัญสำหรับการที่คุณเป็นคนสวยและคนไวนะฮะ เพิ่มขึ้นไปอีก 1 ชิ้นนะครับ ขนาด 7 ml แต่คุณต้องเป็น 300 ออเดอร์แรกเท่านั้นนะครับ อันนี้นะครับยังไงเราก็ต้องใช้ ยังไงเราก็ต้องมี เพราะฉะนั้นนะฮะ เรามีนัดกันนะครับที่ www.esteelauder.co.th วันที่ 11-15 มิถุนายนนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดชัยชัวร์ SHAISURE อยากได้ต้องไว สวยไม่กลัวกลัวไว เชื่อชัย